โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมวัยรุ่นคันทรีนะครับผมน้องคาปิบาร่าในอ่างนะครับผมก็จะหมดเท่าไหร่แล้วก็จะมาแบบไหนครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมมีกิจกรรมอะไรนะครับผมก็จะเป็นอะไรก็ชุดใหม่เออนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมก็ก่อนจะไปดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคงั้นเราไปดูกันครับผมสำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมนะผมเป็นกิจกรรมวัยรุ่นคันที่นะผมก็มาเจ็ดวันนั่นเองนะผมหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็มาในรูปตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับผมโอเคนะผมมีลด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมก็มาสุ่มกันดีกว่าครับผมก็เดี๋ยวเอาออกไปสองอย่างนะผมสิ่งที่เราจะเอาออกก็น่าจะเป็นอันนี้กับอันนี้ละกันนะครับทุกคนอืมตอนนี้พี่ยังมีอยู่ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนะผมก็มาดูว่าจะหมดสักกี่เพชรนะครับผมไปปึ้งได้อะไรครับผมจัดไปครับผมได้ระเบิดมาหนึ่งอันนะครับทุกคนอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อนี่กล่องตายนะอืมไปครับทุกคนเจิบเจิบเจิบโอ้โหไปครับผมไปกันต่อเลยครับทุกคนจะหมดตู้หรือเปล่านะทุกคนอุ้ยได้มอไซค์ว่ะทุกคนน้องๆได้อะไรน้องๆได้หมดตู้กันหรือเปล่าครับผมคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนครับโอเคนี่ฮะซึบซึบโอ้ยได้คาปิบาร่านะครับทุกคนไปฮึบอือหือไปกันต่อครับผมจัดไปฮึบโอ้โหหมดตู้โอเคโอเคครับผมก็ได้มาแล้วผมเป็นแพ็คนะครับผม Country Fresh Country Fresh Charmer นะครับผมชุดชาวนานั่นเองนะครับทุกคนเปิดเลยครับผมนี่อ่าแล้วก็จะมีนะครับผมอีกหนึ่งอย่างนะครับผมจะเป็นตู้โทเค็นกลางนะครับก็สุ่มหนึ่งครั้งครั้งแรกนะจะสิบครั้งเหรอลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ลองสุ่มกันได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ก็ลองสักรอบแล้วกันรอบสองรอบแล้วกันนะทุกคนเออบางทีอาจจะแบบดวงดีได้นี่ก็ได้นะทุกคนก็อ้ายพี่ไม่ดวงดีว่ะ โอเค ขออีกรอบนึงแล้วกันนะทุกคน อืม มาดวงไม่ดีครับทุกคน โอเคครับผม ใครที่แบบอยากดวงดีหรืออะไรก็มาสุ่มกันได้นะครับทุกคน หนึ่งร้อยอันนะครับผม อืม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม หมดไปเท่าไหร่นะ เอ้า ตะกี้พี่ลืมหมดไปเท่าไหร่นะทุกคน สุ่มไปสองรอบใช่ไหม เหลือสองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบ สองพันสองร้อยเก้าสิบเนาะ สองพันสองร้อยเก้าสิบนะครับ ที่พี่ อ่า พี่หมดไปหนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบแปดเพชรนะครับ ผมมันลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ ชุดแบบนี้นะครับผม ใส่ให้ดูเลยครับ นี่มันไง เท่ปะ เท่ปะทุกคน เท่ปะ นะครับผม นี่ ใส่ อ่า ใส่หมัดสักหน่อย นะครับทุกคน หมัดก็ คือทุกคนเป็นไหมครับผมว่าถ้าเกิดแบบว่า เวลาใส่หมัดก็ใส่หมัดไฟอะไรเงี้ย นะครับผมใช้หมัดไฟอย่างเดียวนะครับผม ส่วนใหญ่พี่จะใช้แต่หมัดไฟนะครับผม มันไม่ค่อยหนวกหูเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่ฮะ เอ่อ โอเค นี่ฮะ แบบนี้ได้ป่ะทุกคน <laughs> แต่งยังไงไม่รู้นะทุกคน โอเค นี่ เชิบในอ่ะกางเกง โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายครับทุกคน